พร้อมไหมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะครับ
กำลังอยู่ในระหว่างสำรวจเส้นทางการแข่งขันนะครับ มันเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นคือสตาร์ทแล้วก็ไหลลงไป จาก ข้างบนเขา ประมาณบริเวณพระพรหมนะฮะ นะสตาร์ทก็น่าจะลงไปจนถึงด้านล่างของสวนสาธารณะ น่าสนใจมากเลยนะครับสนามนี้
ดูข้างล่าง ดูข้างล่าง มันน่ากลัว โอ้ย
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หน้าผานรก ต้องบอกว่าตรงนี้คือจุดไฮไลท์ เป็นการสร้างสะพาน แล้วก็จะต้องโดดลงจากสะพานอย่างภาพที่ถ่ายให้เห็นนะครับ มือใหม่นี้ ผมว่าแค่ยืนนี้ก็ขาสั่นแล้ว นะฮะอันนี้ต้องประเภทมืออาชีพจริง ๆ นะฮะ ของพวกผมก็มืออาชีพฮะ แต่ใจไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year.
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง จะได้แรงดี สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
เจ็ด
เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอไม่ไปไม่ไป แล้วก็ถีบแล้วก็เราก็พุ่งไปเลยเอาไว้
ดู ดูดูดูข้างบน
สวัสดีครับ
เนี่ยเราเพิ่งไหลลงมาจากข้างบนนั่นน่ะ แม่งเสียวชิบหาย
สุดยอด
มันไม่ลงว่ะ มันไม่ลงว่ะ